กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีตอนทักข่าวสูงซองไลายฝ่ายพี่ธนองสังหนอ่อยอยู่กับข้าพเจ้าธนองสังเสียนเก่าเสีนเคยเนาะก่อนอื่นการทักทายสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องมัดสุดคนเนาะว่าจะเป็นพี่นออ้องอีทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนเป็นได้สบายดีบ่สทาบอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นอาก,กาศฮอนบ่ทุกคนสงวนอยู่นะครหลวงบ้างแล้วทายอาทิตย์นี่กะ ขึ้นเนาะแต่ว่าฝนโบกตกเนาะทุกคนเนาะอ่าในรายการตามเนาะทุกคนหักษาสุขภาพโมด่สุดทุกคนเนาะเป็นห่วงโมด่สุดทุกคนเนาะโอเคนะทุกคนสำหรับพี่ๆเนาะทานใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ยังบด้กด subscribe เนาะฝากกด subscribe นะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบพลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองนะทุกคนเอาสรับมื้อนี้เนาะเฮาก็จะมาบอกรีกเนี่ทุกคนเนาะซึ่งว่าท่าสอนนิชออนไลน์เนาะเพื่นได้เว้าเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า ส่งคอนเทนต์เนาะคนจีนนิยมมาเรียนในไทยเนาะหลายหมื่นคนนะทุกคนเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์เนาะทุกคนเนาะกานที่ทุกคนหูเนาะก็คือคนจีนเนาะบ้เรื่องภาษาซะเนาะภาษาจีนเนาะก็เป็นภาษาที่นิยมเนาะในระดับโลกนะทุกคนเนาะแต่ว่าเนาะคนจีนนิยมเนาะแล้วก็ซึ่งชอบแล้วก็ไม่เฮียนภาษาไทยเนาะเขาจะเฮียนไปเผื่ออย่างนะทุกคนเฮียนไปเผื่อธุรกิจบหรือว่าแนวใดดังที่ทุกคนหูเนาะก็คือภาษาไทยก็เป็นภาษาหนึ่งที่นะฮะว่าจะเป็นคนจีนหรือ พม่าคนลาวคนกัมพูชาเนาะการนิยมเรียนภาษาไทยเนาะทุกคนเนาะอ่าดัลีคนฮูกเลยเนาะห i t ผลลักธ์ก็คือหนึ่งเนาะตอนนี้เรากับประเทศไทยเนี่ยก็เป็นเทศหนึ่งเนาะที่เป็นที่นิยมเลยเป็นที่จับตามองเนาะในระดับโลกเลยนะทุกคนเนาะว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเนาะเรื่องเศรษฐกิจต่างๆอ่าสื่อมวลชนสื่อสารออนไลน์หนังเนาะซีรีส์ไปสลยนะทุกคนก็เป็นที่เห็ให้คนทั่วโลกเนาะอยากเข้าใจว่าดาราหรือว่านักแสดงหรือว่า คนที่มีอิทธิพลเนาะแบบอินฟลูเอนเซอร์ก็จะพูดก็จะว่าเกี่ยวกับอย่างเนาะในในในแคปชั่นหรืออินสตาแกรมเฟซบุ๊กต่างๆเนาะแล้วก็จะเจะพูดความหมายของภาษาไทยเนาะเห็นไหมก็จะเอาแบบตามรอยดาราเนี่ยมาเฮียนเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเนาะเรื่องเรื่องธุรกิจต่างๆเนาะในการอ่าเข่าถึงธุรกิจออนไลน์ในการสื่อสารอันนี้ครับว่าเจ้ากับมีส่วนหนึ่งเนาะโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเหตุผลใดเนาะที่แบบเห็นให้ชาวต่างชาตินิยมเฮียนภาษาไทยหลายขนาดนี้นะทุกคนตาไปฟังเลย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีนรายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับนักศึกษาจีนกําลังจะกลับมานี่เป็นความหวังของสถาบ,บันการศึกษาในไทยหรือแม้แต่ในประเทศต่างๆนะครับระยามปกตินั้นถือว่าประเทศไทยเป็นุฎหมายสาคัญสําหรับนักศึกษาจีนที่ต้องการศึกษาต่อต่อตางประเทศจากสถิติพบว,ว่าในรบรรดานักศึกษาต่างชาติที่มาเรียนในไทยนั้น เป็นนักศึกษาจีนมากกว่าครึ่งหนึ่งมาโดยตลอดนะครับโดยก่อนโควิดในปี2023มีมากกว่า1,000 0คนเมืองไทยมีดีอะไรสถาบันการศึกษา,าของไทยมีดีตรงไหนยาวชนจีนจากกลุ่มไหนมาทนไหนมาเมืองไทยมากที่สุดและอยากบรเวณสาขาไหนมากที่สุดด้วยนันต้องถามเหล่านี้คุณพลอยปิวันมีคําตอบจากผู้ขับบอดในวงการศึกษาครับ ภาษาจีนถือได้ว่าเป็นหนึ่งภาษาที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจและเลือกศึกษามีคนไทยไม่น้อยเลือกไปเรียนต่อที่ประเทศจีนที่เราเคยนําเสนอเมื่อก่อนหน้านี้ใน c ชน n าไทยสเเเชียลแต่ในขณะเดียวกันค่ะก็มีคนจีนไม่น้อยเหมือนกันที่เลือกมาเรียนในประเทศไทยเลือกเรียนรู้ภาษาไทยและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อย นี่ไปคุยกับผู้ที่คูคุยในแวดวงการศึกษาไทยจีนมายาวนานอย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัชวานหังสพฤกประธานเครือข่ายการศึกษาในนาชาติไทยจีนเราย้อนนี่เราเห็นภาพเลยค่ะว่ามีชาวจีนสนใจมาเรียนในไทยมากน้อยแค่ไหนและทําไมต้องเป็นประเทศไทยด้วยค่ะต้องขอย้อนคือกลับไปสักสิบปีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเด็กจีเนี่ยที่สนใจที่มาเรียนในไทยก็อยู่ประมาณสักสองพันกว่าคน จนมาช่วงที่ก่อนที่จะเกิดโควิดประมาณปี2563นะครับก็จะมีนักศึกษาจีนเข้ามาเรียนในไทยเนี่ยอีกประมาณ1 4 0 0กว่าคนนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนก็มันจะมีมากเพิ่มขึ้นประมาณสัก6เท่ากว่าๆ<ว><า>นะครับแล้วก็ในจำนวนทุกคนเข้ามาเรียนแบบมีหลายขึ้น6เท่าน,นะทุกคน6เท่าแปลว่าหลายแห่งนะทุกคนจาก2,000เป็นหมื่นกว่ากว่าว้าว่า แบบโหแบบหลายสุดๆเลยนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในประเทศไทยที่เป็นนักศึกษานานาชาติเนี่ยถือว่ามีนักศึกษาดีเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ครับเกินครึ่งนะครับคือมีอยู่ประมาณห้าสองเปอร์เซ็นต์ของนักศึกษา่าของชาติที่เข้ามาเรียนคือคนจีนมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งมาตลอดนะครับต้องบอกว่ามาตลอดนียนะครับก็อันนี้ก็ถือว่านักศึกษาจีนให้ความสนใจกับประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะมาก สำหรับนักศึษาจีนที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่สี่ห้าส่วนนะครับที่ถ้าเราจะแยกแบ่งเป็นกลุ่มๆออกมาก็คืออาจจะมาจากมณฑนุนยูนานนะครับซึ่งจะอยู่ทางเหนือของเทียมันนะครับ<อ>หรือมณฑลกางสีนะครับหรือมาจากกลุ่มของทางใต้ของจีนนะครับที่มีญาติพี่น้องเชื้อสายในต่างๆเนี่ยอยู่ในไทยรู้รมเนียมเพราะนั่งทำของไทยค่อนข้างจะดีอันนั้นก็มีอยู่จํานวนหนึ่ง กบอีกส่วนหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือกลุ่มที่เป็นชนเผ่าแต่ใช้ภาษาไทยได้ฟังภาษาไทยออกนับตัวเลขแบบไทยเลยนะก็คือพวกชนเผ่าจ้วงอันนี้ก็กลุ่มนี้ก็เข้ามาเรียนแล้วก็มีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจํานวนไม่ใช่น้อยที่ให้ความสนใจคือก็อันกลุ่มที่แบบ ว่าภาษาไทยได้ในอยู่12บสองบรรณาฯทุกคนคือข่าวพระเจ้าเห็นแบบเขาจะเขาจะว่าภาษาแบบออกคล้ายกับไทยอะไรกับปนลาวนะเนาะคล้าวกับแบบว่าอ่าสมัยตะกี้เนาะคนตามที่ข่าวพระเจ้าเห็นภาษาเนาะคนลาวเนาะคนลาวจะอ่ามีถิ่นฐานหรือว่ามีต้นกําเนิดมาจากทางอ่าประเทศจีนเนาะที่แบบทยอยลงมาตามแม่น้ำของเนาะทุกคนเนาะเคยแบบ12บรรณาฯอย่างนั้นนะเนาะทยอยลงมาตามถิ่นฐานตามแม่น้ำของใช่ไหมคนลาวก็จะมี ความอยู่ภาคเหนือของเราจะมีความคล้ายกับจีนเนาะรวมของบ้างกินไปนจะมีความคล้ายจีนเนาะแล้วาการทำภาคใต้ของเราเนี่ยจะมีความคานนาลา้า,คา,คายแบบกัมพูชามีความคล้ายกับแบบลาวไทยกัมพูชาจะมีลักษณะคล้ายกันนะทุกคนเนาะที่คาดหวังจากการสอบเข้าเรียนในระดับอนุสสารของจีนที่เ็าได้ขอ,ขอ,ขอ ah. นะครับอันนี้เด็กๆเ,เนี่ยจะออกมาเรียนในต่างประเทศค่อนข้าง,งเยอะเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ย เด็กจะต้องมีการสอบแข่งขันนะฮะมีเด็กในทีมประมาณสักเก้าล้านคนแต่ที่นั่งในการสอบมีประมาณหกล้านที่สามารถเข้าไปได้แล้วก็ค่อนจะยากเามีการแข่งขันสูงมากาเพราะฉะนั้นกลุ่มน,นี้ก็จะตะเวนหาที่เรียนทั่วโลกไทยเป็นประเทศหนึ่งที่เขาให้ความสนใจเพราะเมืองไทยไม่ไกลไปมากันอย่างรวดเร็วจริง สชั่วโมงหชั่วโมงมียสบายๆแบเดียวมีวัฒนธรรมที่ใกล้เขียงกันอาหารการกินไม่ต้องพูดถึงเหมือนกัน้แทบต่ว่าเพราะมันมีเชื้อสายจีนในไทยไม่ใม่กแล้วนี้รานอาหารจีนเต็มไปหมดในประเทศไทยนี่ตรงนี้ก็ทําให้เป็นจุดเด่นอันนึ้อีกอันหนึ่งก็คือหลักสูตรที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันก็เป็นหลักสูตรนานาชาติที่ทั่วโลกยอมรับ ทาให้มีชื่อเสียงมากพอสมควรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น<ม>เด็กจีนก็ถือว่าถ้ามันเลือกเรียนในไทยมีองค์ประกอบอื่นร่วมครบถ้วนสบายมากแถมค่าเรียนถูกค่าใช้จ่ายค่าใช้ใจ่ายในชีวิตประจำวันถูกกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการเรียนในอเมริกาแล้วก็ยุโรปค่าเงินจีนกับค่าเงินไทยเขา,าก็มาอยู่นี่ก็ถูกกว่ายเยอะถูกกว่าเยอะถูมากนะครับอยากกลับบ้านก็กลับได้บ่อยๆถ้าอยากจะกลับนะซึ่งซึ่งถ้าจะไปอยู่ในยุโรปก็จะลำบากค่ะ การเข้ามาเรียนในไทยมีทั้งรูปแบบที่มาเรียนเป็นหลักสูตรภาษาไทยในมหาวิทยาลัยที่เปิดสําหรับชาวต่างชาติและหลักสูตรภาษาอังกฤษสําหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะดูแม้กระทั่งเรียนเป็นภาษาจีเลยก็มีนะคะทีนี้อยากทราบกไหมคะว่านักศึกษาจีนส่วนใหญ่เลือกเรียนสาขาวิชาอะไรกันบ้างอาจารย์ชัชวานบอกว่าสมัยนี้หลากหลายขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยค่ะแนอดีที่เขานิยมเรียนกันนะครับก็คือคอาจจะเป็นหลักสูตรทางด้านบริหารเช่นการตลาด นะครับหรือการบริหารการศึกษาหรือเกี่ยวกับหลักสูตรไทยที่ที่เป็นการใช้ภาษาไทยโดยตรงนะครับเพราะว่าเขามีมุมมองในการติดต่อทํามาหากินกับคนไทยค่ะนะเพราะฉะนั้นก็จะมีสาขาอย่างนี้เพราะว่าแรกเริ่มเราก็ไม่ได้เตรียมการอะไรกันมากจนตอนหลังก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงตรงที่ว่าเราเริ่มแปลงหลักสูตรไทยเนี่ยให้ไปอยู่ในลักษณะที่ชาวต่างชาติเรียนได้ที่เรียกมันว่า IP หรือว่า International p r o g r a m ซึ่งอันนี้นนมันเหมือนเอาหลักสูตรภาษาไทยที่เคยมีแต่เดิมมาแปลงเนื้อหาให้เป็นภาษาอังกฤษซึ่งนักศึกษาต่างชาติไม่ไม่จำเป็นต้องไปดีนะก็สามารถมาเรียนได้แตม่มันดีกว่าที่จะมาเรียนไทยทั้งหมดเพราะบางคนเขาก็ไม่ไม,มีความรู้เกี่ยวเรื่องภาษาไทยโดยแท้ <S <S เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทําให้เติบโตไปอีกระดับหนึ่งแต่มันจะต่างกับปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยมันมีการปรับตัวมากเนื่องจากจํานวนนักศึกษาไทยเนี่ยน้อย ก็ต้องการจะรดบนักศึกษาต่างชาติเข้ามาและที่สําคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดลาดับว่ามหาละยรอยู่ในแรงกิ้งไหนเนี่ยอันนี้มันบอกเล่ามาชัดเจนว่าหลักสูตรจะต้องเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นการจัดหลักสูตรนานา,นานชาติเกิดขึ้นซึ่งมันก็จะรับทั้งนักศึกษาต่างชาติทั่วโลกชาติอื่นด้วยและจีนด้วยะนะครับ พอเขาแบบมาเป็นหลักสูตรแบบนี้มันก็จะทําให้เกิดสาขาที่มีความแตกต่างจากในอดีตอยู่มากพอสมควรเช่นประเทศไทยเนี่ยสุดยอดของการให้บริการก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมการให้บริการนะครับหรืออุตสาหกรรมเกี่ยวเรื่องการบันเทิงประเทศไทยเนี่ยถือว่าอยู่ในต้นๆของโลกก็ว่าได้เพราะฉะนั้นหลักสูตรที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะสนองตอบซึ่งสิ่งเหล่านี้ พอไทยมีความนิยมเด็กไทยก็อยากเรียนใช่ไหมครับเด็กจีนก็อยากเรียนด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะสร้างเนาาื้อหาหลักสูือนานาชาติขึ้นการเตรียมตัวสาหรับผู้ที่มาเรียนก็สําคัญนะคะทุกคนขออ่านบอกอะไหน่งเนาะก็คืออ่อย่างที่ข้าพเจ้าเห็นเนาะการมุมมองของเข้านเนาะก็คือว่าอ่การถีบแบบเอานําเอาการศึกษาเนี่ยนะทุกคนมาเป็นซอฟต์แวร์เนาะอ่คล้ายๆกับว่า เคิ่นว่าประเทศดเนาะที่มีการพัฒนาด้านการศึกษาเนาะ education แบบมันดีขนาดนคนเนาะมันแบบมันได้ standard ของงาน international standard เนาะแล้วหลายประเทศทั่วโลกเนาะต้องการมาแบบมาเฮียนเพื่อมาศึกษาอยู่ที่นั่นเนะาะก็เห็นให้แบบ่าประเทศนั่นอนะ่ะโด่งดังเนาะเรื่อง การศึกษาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นซอฟต์ฟาวเร์เนาะก็คือมาเข้ามาเฮียนเนาะเขาก็จะเอานำเงินมาให้กับประเทศมันบอกเพื่อ,อในการขายเฮียนต่างๆเนาะขายทิพักขายกินขายอยู่เนาะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบการพัฒนาเศรษฐกิจไปนำทุกคนข้าพเจ้าอ่ะเอาใน,นดีได้เนาะก็คือแบบประเทศใดที่มีระบบการศึกษาดีฮะอ่าหลายประเทศทัว่วโลกเนาะก็จะต่อมาเนาะยกตัวอ,อย่างเช่นเนาะข้าพเจ้าเห็นอยู่แคมบิดเนาะอ่า Sure. อยู่แคนเบอร์ร์อังกฤษนะทุกคนเนาะนักเรียนเด็กน้อยนะทุกคนเนาะก็จะไม่เรียนภาษาอังกฤษนะถูกเออเคลื่อนว่ามันจะมีแบบซัมเมอร์เนาะซัมเมอร์แล้วเขาจะมาเมรียนภาษาอังกฤษเนาะประมาณเดือนหนึ่งเดือนสามทิศสี่ทิศทั่วโลกเลยมาเรียนนะทุกคนก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบแบบเห็ุในเศรษฐกิจของเมืองนอะันดีนะทุกคนเนาะโอ้เป็นเป็นเมื่อที่ขึ้นสื่อทางการศึกษานะไทยก็เห็ุคือการนะทุกคนเนาะขึ้นในปัจจุบันในคนจีนแห่มาเนะะาะเพราะว่าแต่คนจีนเนะะาะพม่าอาเซียนเนาะแล้วกับบรรดานประเทศท,ทางา,ษา,ษาะก็มาเรียนหลาย เนาะนะครับดางที่ข้าพเจ้าเห็นในหลายๆคลิปเนาะที่แบบชาวต่างชาติมาเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะบางคนก็มาอยู่เลยบางคนก็มาเป็นฟรีแลนเซอร์เนาะเกาหลีเป็นสิเนาะก็มาเป็นอ่าอ่านักอ่าเป็นฟรีแลนเซอร์แบบเป็นยูทูบเบอร์อย่างต่างๆเนาะก็จะมาอยู่ประเทศไทยหลายคนเนาะทุกคนเนาะที่แบบดีนะอะไรคือว่าสมศรยหลายเนาะทุกคนอยากคือแบบประเทศเราเนาะเขาก็ยังแบบโบทันเอ็กซ์เพคอะไรสิแบบถึงถึงจะขันนั่นๆนานนะทุกคนเนาะแต่ว่า ในปัจจุบันในการเทาก็มีแต่อยากให้เป็นพัฒนาเรื่องอีดูเคชันหลายๆเนาะแล้วก็เรื่อง inflation เนาะอยูอยแบบ่ใ,ใน,นประเทศเทาก็ยังค่อนข้างที่จะแบบยังแบบค่อนข้างจากค i s สิสนอกจากเนาะ crisis แทนเทาก็เป็นหัวเนาะในแต่ก็ตั้งเนาะเทาก็เป็นกำลังใจให้เนาะเทาเห็นประเทศเพป็นดีเทาก็นสมเซยเราเชื่อใคนเนาะโอเคไปฟังคลิปกันต่ออาจารย์ชวานมีคำแนะนำดีๆมาฝากชาวจีนที่สนใจจะมาเรียนในไทยด้วยค่ะ ทีนี้การเตรียมตัวค่ะของบรรดาเด็กจีนที่เขาตัดสินใจจะมาเรียนไทยต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างที่เขาต้องเตรียมที่จะเจอแล้วก็แก้ไขที่ผมให้ความสําคัญอย่างมากเลยนะครับว่าเด็กจีนเองเนี่ยต้องถามว่าถ้าจะเลือกเรียนผมเน้นว่าไม่ควรเรียนหลักสูตรที่เป็นจีนแท้แต่ควรจะเลือกหลักสูตรนานาชาติที่เป็นหลักสูตรไทยหรือหลักสูตรภาษาอังกฤษแต่ สิ่งที่เขาต้องเตรียมตัวคือว่าถ้าคุณเลือกภาษาไทยหลักสูตรไทยคุณต้องเตรียมตัวด้านภาษาไทยเพราะว่าพอเริ่มกับคัดเลือกเด็กเข้ามา,าหรือว่าเขาคัดเลือกรับคุณเข้ามาเรียนในมาอะไรเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบว่าภาษาไทยคุณดีแค่ไหนใช้ในการเรียนก,การสอนได้ไหมส่วนหนึ่งคือภาษาไทยที่ใช้ในชีวิตประจําวันมันมไม่เหมือนกับภาษาไทยที่อยู่ในห้องเรียนนะครับเพราะในห้องเรียนมันจะเป็นศัพท์เฉพาะมันเป็นพท์เทคนิค ไหนๆก็มาต่างประเทศแล้วคุณก็ควรจะเลือกเรียนในสิ่งที่อะไรนะไม่เหมือนที่บ้านใช่ไหมแล้วมันก็จะทําให้เราเองมีการพัฒนาอยา่างน้อยๆนเะน,นียนะ่ยผมก็เชื่อว่าหนึ่งในสาขานั้นเด็กมีความรู้ตรงกับสิ่งที่ตัวอยากได้จากจีนสองภาษาที่เพิ่มเติมมาจากนอกจากภาษาจีนที่ติดตัวมาแล้วเนี่ยเช่นถ้าเขาเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษเขาก็ได้ภาษาอังกฤษที่คล่องขึ้นแล้ะก็ได้กับเรือร่องข,งของสาขาวิชาที่เรียนนะครับและถ้าเป็นภาษาไทย การเรียนอะไรเงี้ยมันจะคล่องตัวใช่ไหมครับเพราะมันสี่ปีนะครับทีนี้ในมุมของคนจีนค่ะหรือว่าผู้ปกครองของเด็กจีนที่เวลาจะเลือกมาเรียนในไทยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เขาควรเลือกสถานศึกษาในไทยยังไงต้องพิจารณาอะไรบ้างข้อมูลของสถาบันการศึกษาของไทยที่จะเข้าไปสู่ระบบของจีน,นมันมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะย,ยุง่งยากมีข้อจำกัดครับทีนี้ถามว่าแล้วเขาเลือกเรียนได้อย่างไรส่วนใหญ่ มันจะกลายมาเป็นพวกเอเจนซี่เข้าไป,ปไปทําตลาดในจีนกลายเป็นธุรกิจเนาะอ่ะแล้วมันเขาแค่เอเจนซี่อ่ะเขารู้ว่าอะไรเนี้ยเขาก็เอาไปบอกในใ,ในจีนเพื่อบอกให้ผู้ปกครองเออกลายเป็นว่าผู้ปกครองจะเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้งางก็ขึ้นอยู่กับว่าความรับผิดชอบหรือว่าความถูกต้องที่ทางเอเจนซี่เขาไปสร้างโปรแกรมตัวนั้นให้รับรู้ทุ่ตรงเนี้ยมันเลยกลายมาเป็นจุดอ่อนหรือจุดด้อย และสิ่งที่สําคัญอีกอย่างหนึน่งที่อาจารย์ชัชวานเน้นย้ําเลยก็คือต้องศึกษาข้อมูลของมหาวิทยาลัยที่เลือกเรียนให้ครอบคลุมทุกวิติจนเบื่อใจรวมถึงสาขาวิชาที่จะเรียนด้วยเพื่อเป็นการสร้างโอกาสที่ดีหลังเรียนจบนั่นเองแลวทุกคนเนาะงว่าเฮากระเบิงคลิปจบไปแล้วเนาะเงว่าเป็นไอ้หน,นึ่งเนาะคลิปที่ดีหลายคบทุกคนเนาะเซิงว่าเป็นคลิปที่แบบสมุดว่าประเทศเทาเนะยกตัวอย่างสินนนเนุกคนเนาะยกตัวอย่างสิ มีจุดใดจุดหนึ่งที่แบบเด่นฮะนะทุกคนเ,นเห็ุไปบา,ายตาศาตรแบบเข้ามาเนาะดึงดูดเนาะมามีสวิตยูนีเนาะมาแบบว่ามาดำรงสวิตแบบ3เดือน6เดือนเนาะเขาก็จะนําเอาเงินตาต่างประเทศเข้ามาประเทศเฮาเนาะแล้วก็เห็นให้สวิตของคนในเขตใดเขตหนึ่งเนาะที่แบบก็จะมาศึกษาหรือว่ามาเหตุวียกเรือ่อมาม้ยังต่างๆเนาะมันก็จะเห็นให้ เศรษฐกิจอ่ะมันมันดีขึ้นนะทุกคนเพราะว่านำนเงินตาเข้ามาบ่ว่าแต่อันนั้นเนาะคือการท่องเที่ยวเนี่ยก็สำคัญนะทุกคนเนาะการเอาใจใส่หนักท่องเที่ยวเนาะบ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเนาะการเอ่อเกิดว่าการดูแลการบริการต่างๆก็ให้แบบมันมีประสิทธิภาพนะทุกคนแบบให้มีสแตนดาร์ดให้มันมีเอ่อทั้ง a c c u r a c เนาะทุกอย่างเนาะให้มันเพียบพร้อมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญหลายเนาะในการที่แบบ เออให้เศรษฐกิจของเฮามันดีขึ้นนั่นเองเนาะทุกคนอันเฮาบอกว่าส่นเรื่อง education เ,องเรื่องการศึกษาเนี่ยเนาะเนาะอ่าถ้าบอกเรื่องอ่าอ่าการบริการการท่องเที่ยวเนาะอ่าถ้าว่าเฮาได้ตัวนี้แล้วเนาะเฮาก็คอยพัฒนาไปเนาะทุกคนเนาะเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือกับประเทศเพื่อนเห็นเนาะคือปัจจุบันในประเทศเพื่อนเนาะมุ่งสายเรื่องการท่องเที่ยวเนาะอย่างเช่อย่างประเทศไทยเนาะเพื่อนก็โฟกัสเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดนะักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเนาะคือเป็น top one อ่า c o u n t r i e s เนาะที่แบบ จิตแกร่งกิ่งประเทศที่มีนักท่องเทีย่ยวมาเทีย่ยวหลายที่สุดเนาะซึ่งว่าล่าสุดหลังจากโควิดเนาะคือคนแห่มาเทีย่ยวไทยเนี่ยหลายกว่าอ่าหลายหลายล้านคนเราบางคนเราที่เข้ามานั่นเองคนเนาะออ่าอ่าาสิ่งนี้เนาะเขาก็จะนำเอาเงินตาต่างประเทศมาใส่อยู่ประเทศไทยเนาะและะ้ะใคร่ใคร่ เศรษฐกษิจของประเทศดีขึ้นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะอ่ะโอเคนอนทุกคนเนาะคลิคปเฮาการจบเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะถ้าทุกคนมาเนาะกดไลค์เนาะกดแชร์ subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ถ้าทุกคนอยากมีคลิปยังที่แบบน่าสนใจเนาะก็สามารถปักอยู่ลุมคลิปนี้ได้เลยเน,น,นะาะข้าพเจ้าจะมาเรียน อ่านคอมเมนต์เนาะถ้าว่าคอมเมนต์ได้บริตตอก็ขออภัยหลายๆลายนะแล้วกนาะถ้าว่าเห็นคลิปก็จะเบิ่งว่าเออคลิปนั้นมีลิขสิทธิ์บ่มีลิขสิทธิ์เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมารีแอคไปพร้อมๆกันโอเคเนาะคลิปเฮาก็จอบพี่น้องทุกคนเนาะถ้าว่ามักกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วสวัสดีสวัสดีครับ